สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ รายการ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาได้นำเอาพระขุนแผนไข่ผ่าซีกองค์ดำนะครับ เป็นพระขุนแผน ของเกจิอาจารย์หลวงพ่อดีนะครับ พุทธคุณนี้ครอบจักรวาลนะครับเพื่อนๆ มหาอุด คงกระพันชาตรี แคล้วคลาดรอดปลอดภัยเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆนี่ เรียกว่าขุนแผนไข่ผ่าซีกนะครับ เราดู พุทธศิลป์นี้คล้ายกับ พระผงสุพรรณ เรียกว่าเป็นพระตระกูลเนื้อดินเผาแห่งเมืองสุพรรณ เมืองแห่งขุนช้างขุนแผนเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆนี่ ถ้าว่าไปแล้วหน้าอกท่านนี่เหมือน เหมือนพระผงสุพรรณนะครับเพื่อนๆเป็นพุทธศิลป์แบบเดียวกันนะครับ พุทธคุณก็มหาอุดคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดรอดปลอดภัยเหมือนกันอีกนะครับ เราดูเราดูหน้าอกท่านนี่เหมือนหัวช้างนะครับ เป็นลักษณะปางมารวิชัยนะครับปางมารวิชัย เราดูศีรษะท่านเนี่ย เป็นวงลีนะครับเพื่อนๆเป็นวงลี เกศนี้เหมือนดอกบัวตูมอ่อนช้อยสะบัดพลิ้วจดที่เส้น ซุ้มประภาคารนะครับ เส้นซุ้มประภาคารนี้สองเส้นนี้ก็เหมือนลักษณะเสาคทานะครับ ถ้าเพื่อนๆจินตนาการนึกภาพของพระขุนแผน เรียกว่าเป็น ขุนแผนพายกุมารของหลวงปู่ทิมนะครับเพื่อนๆเราจะเห็นเสาคทาเนี่ย ลักษณะคล้ายกันนะครับนี่คล้ายกัน ส่วนเส้นซุ้มประภาคารนี้ก็จะมีลักษณะใบกลีบ คล้ายกับใบเสมานะครับ เหมือนกับใบโพที่ละย้อยลอยลวง ลงมาที่ซุ้มประภาคารนะครับ แล้วเราดูลักษณะด้านในนี่เป็นคราบนะครับเป็นคราบไขพระเก่าพระกรุนะครับเพื่อนๆนี่ โบราณท่านว่าเนี่ยเหมาะแก่ สตรีนะครับเหมาะแก่สตรี นะครับถ้าเป็นพระผงสุพรรณก็เหมาะกับสุภาพบุรุษนะครับแต่ถ้าเป็นขุนแผนไข่ผาซีกหลวงปู่ดีนี้ถึงพุทธคุณก็ครอบจักรวาลเช่นเดียวกัน ทำมาค้าขายเดินทางไกลไปทางเรือ ขึ้นเหนือลงใต้ หรือว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ย เหมาะเหมาะนะครับเหมาะสำหรับสุภาพสตรีพ่อค้าแม่ค้านี่ก็ได้นะครับนี่ เราเราดูเป็นเนื้อ เป็นเนื้อดินเผานะครับเพื่อนๆและในสมัยก่อนนี้ท่านก็เรียกว่ามี แร่ แร่ว่านมงคลนะครับร้อยแปดนะครับ ว่านร้อยแปด ทีนี้ถ้า เป็นวัตถุโบราณ เป็นวัตถุโบราณสมัยเก่าก่อนนะครับเพื่อนๆด้วยความเคารพนะครับ พระเกจิอาจารย์ ในสมัยก่อนเนี่ยเขามักจะนำ นำแร่นะครับแร่เหล็กนะครับเพื่อนๆคล้ายๆกับเป็น เป็นแร่เหล็กไหลเงินยวงเพชรหน้าทั่ง เหล็กไหลเมืองบางบทเหล็กไหลหรือเราเรียกว่าข้าวตอกพระร่วง หรือแม้กระทั่งเหล็กน้ำพีเนี่ย มาเป็นส่วนผสมนะครับเพื่อนๆมาเป็นส่วนผสม นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้ ครูบาอาจารย์ท่านท่านถือว่าเป็นเป็นพลังจักรวาลนะครับ เป็นการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัว ตัวผู้เป็นเจ้าของพระตัวผู้ครอบครองพระ นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่คือ เป็นปริศนาธรรมที่คนในสมัยก่อนเขามองและเขาก็รู้ว่า วัตถุมงคลเนี่ย สร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะครอบครองเพื่อที่จะเอามาเป็นเกาะกำบังพุทธคุณให้กับผู้ที่ครอบครองพระ เห็นไหมครับเพื่อนๆท่านมองแค่นั้นนะครับไม่ได้มองถึง เอามา เอามาขายให้ได้ราคาแพงๆ แล้วก็ปั่นราคากันแล้วก็ใส่คำ เล่านิทานลงไปให้พระตัวเองนั้นดูแบบมีมูลค่าขึ้นมา ตามที่ ตามที่กลุ่มคนที่เราเรียกว่าเซียนพระที่เขาทำกันอยู่ในปัจจุบันแต่ว่าใน สมัยก่อนเนี่ยเขา คนในสมัยก่อนเนี่ยประเพณีวัฒนธรรม สังคมเขาแบบ เอื้ออาทร แผ่นดินธรรมแผ่นดินทองในน้ำมีปลาในนามีข้าว ผู้คนนี้อาศัยซึ่งกันและกัน นะครับเพื่อนๆไม่ได้ ไม่ได้ชิงดีชิงเด่นไม่ได้ระโมบรบมากเฉกเช่นคนใน ปัจจุบันนี้นะครับดังนั้นเนี่ย ขุนแผนไข่ผ่าซีกของหลวงปู่ดีเนี่ย นะครับพระแท้เนี่ย ค่อนข้างจะหายากนะครับเพื่อนๆมีทั้งผิว วันหน้าออกแดงแดงอมชมพู นะครับแดงดินทรายแดงอมชมพูก็มีนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเนื้อดำเนี่ยเนื้อว่านดำเนี่ยค่อนข้างจะหา หายากหาลำบากนะครับถ้าเราไม่มีดวงเราไม่มีโอกาสจริงๆเนี่ยจะหาเนื้อดำ แร่ดำอย่างเงี้ยค่อนข้างจะลำบากเห็นไหมครับเพื่อนๆเราเห็น เห็นคราบไข่ไหมครับเนี่ย นี่คือคราบไข่พระ พระเก่านะครับเพื่อนๆนี่ คราบไข่พระกุนะครับ หาหาไม่ค่อยมีเนี่ยนี่คือคราบไข่นะครับ เนี่ย ผุดขึ้น นะครับแล้วลักษณะ หน้าอกท่านเนี่ยคลาสสิกมากนะครับเหมือนหัวช้างเลยนะครับนี่ ส่วนพระพักตร์เนี่ยวงลีเลยนะครับเราจะเห็นลักษณะการ มีตามีจมูกมีปากเล็กน้อยแล้วของแท้เพื่อนๆสังเกตดูขมับนะครับ ขมับทั้งสองข้างเนี่ยจะ จะจะยุบเข้าไปข้างในนะครับเพื่อนๆศึกษาได้เลยนะครับ ในในตำราใน หนังสือพระใน ตำราที่ได้กล่าวไว้ เพื่อนๆศึกษาทาง Google อินเทอร์เน็ตโซเชียลเพิ่มเติมก็ได้นะครับ เนี่ยคือขมับท่านนี่จะจะยุบเข้าไปทั้งสองข้าง ส่วนเกศเนี่ยจะเป็นลักษณะวงรีนะครับแล้วก็จะมีซุ้มประภาคารซ้อนกัน กีบบัวใบโพซ้อนกันเข้าไปนะครับ แล้วก็เส้นเสากถานี่ก็ชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ โบราณท่านบอกว่านั่งอยู่บนกีบบัวนะครับนี่กีบบัว กีบบัวบานเห็นไหมครับนั่งอยู่บนกีบบัวบานถ้าเราจะดูนะครับเพื่อนๆนี่ เป็นลักษณะกีบบัวบาน เห็นไหมครับนี่ เราเห็น เราเห็นเรียกว่าคาบไข่นะครับคาบไข่พระกุพระเก่า ผุดขึ้น คลาสสิกสวย เอกลักษณ์เฉพาะตัว นะครับ เอกลักษณ์เฉพาะตัวของ หลวงพ่อท่านทำเลยนะครับนี่ ถ้า สุภาพสตรีนะครับนี่เหมาะเหมาะกับสุภาพสตรีพ่อค้าแม่ค้านะครับนักเสี่ยงโชคเสี่ยงลางนะครับเดินทางไกลไปทางเรือขึ้นเหนือร่องใต้ นะครับ เนี่ย องค์นี้นะครับเป็นเป็นเนื้อว่านดำเนื้อว่านดำ แล้วก็มีมีแร่ดังที่ได้กล่าวมานะครับเพื่อนๆดังได้กล่าวมา นี่เรามาดูด้านข้างกันนะครับด้านข้างท่านจะเป็นคือจะไม่เรียบตึงนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ ขอบข้างเนี่ย เห็นไหมครับขอบข้างจะมีลักษณะร่องรอยการปาดเห็นไหมครับ ลักษณะการเอามือเอานิ้วมือกดแล้วก็นิ้วมือแกะออกมาเห็นครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย ลักษณะการกดแล้วก็เอาเอาฝ่ามือนิ้วมือนี่แกะออกมานะครับเราจึงเห็นลักษณะรอยนิ้วมือนะครับ รอยนิ้วมือ เราดูด้านข้างให้ครบนะครับเพื่อนๆนี่ สวยงามนะครับแล้วมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้ คลาสสิกมากนะครับเพื่อนๆดูสิครับเนี่ย หนึกนุ่มมันวาวนะครับเนื้อดำนะครับเพื่อนๆนี่เนื้อดำว่านดำนะครับว่านมงคลว่านร้อยแปดนะครับเนี่ย แล้วก็มีมีแร่เหล็กนะครับ มีแร่เหล็กไหลแร่เหล็กน้ำพีเหล็กไหลเงินยวงเพชรหน้าทั่ง เหล็กไหลเมืองบางบทเหล็กไหล ที่เราเรียกว่าเม็ดข้าวตอกพระร่วงนะครับนี่เพื่อนๆอยู่ในเนื้อพระนะครับ มันวาวหนึกนุ่มนะครับเหมือนเหมือนก้อนเหล็กไหลเลยนะครับเพื่อนๆนี่ เราดูแล้วเนี่ย เหมือนก้อนเหล็กไหลเลยนะครับ งามนะครับมามากนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเราเราก็ต้องพิจารณาถึงเหตุผลว่าทำไมพระเก่าเนี่ยท่านท่านต้องมี ลักษณะสีผิววรรณะเป็นเช่นไรนะครับ ส่วนมากเราจะเจอลักษณะดินดินแดงนะครับดินแดงอมชมพูแล้วก็แดงอมเหลืองนิดๆนะครับอย่างนั้นก็จะอีกแบบหนึ่งมีสองเนื้อนะครับเพื่อนๆแต่เป็นเนื้อเนื้อดินเผานะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนั้นนะครับ เวลาเพื่อนๆจับดูก็ต้องส่องดูนะครับต้องสัมผัสต้องสังเกตนะครับ ค่อนข้างจะหายากหาไม่มีแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ ขุนแผนไข่ผ่าซีกเนี่ยไม่ไม่มีแล้วนะครับ หาลำบากแล้ว ของแท้นะครับ มหาอุดคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดรอดปลอดภัย นะครับเสียงโชคเสียงลาภเสียงดวงเนี่ย เหมาะนะครับ ท่านใดที่ชอบแบบ เสี่ยงโชคนะครับชอบ ชอบเล่นอะไรที่มันแบบเสี่ยงโชคมากๆเนี่ยครับครูบาอาจารย์ท่านแนะนำเป็น แบบนั้นนะครับท่านก็บอกว่ามีพุทธคุณด้านด้านแบบนั้นนะครับนี่ งดงามนะครับพ่อใหญ่มหาชอบหน้าอกนะครับเพื่อนๆนี่พุทธศิลปะแบบเดียวกันนะครับท่านคงเลียนแบบมาดังพระผงสุพรรณนะครับ พระผงสุพรรณนี่ก็เป็นหนึ่งในพระเบญจภาคีนะครับเพื่อนๆพุทธคุณของพระผงสุพรรณก็ มหาอุดนะครับเพื่อนๆมหาอุดนะครับ คือคงกระพันชาตรีนะครับพระผงสุพรรณนะ เห็นไหมครับ หนึ่งในพระเบญจภาคีเลยนะครับพระผงสุพรรณเนี่ย แล้วดูหน้าอกพระผงสุพรรณเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนหัวช้างครับ ครูบาอาจารย์ท่านบอกอย่างนั้นเหมือนหัวช้างก็เช่นเดียวกันนะครับเนี่ย เรามาดูเนี่ยขุนแผนไข่ผาซีกของหลวงปู่ดีพระเกจิอาจารย์แห่ง เมืองสุพรรณในยุคนู้นนะครับที่ท่านทำมาให้พวกเราดูให้พวกเราเห็น ให้พวกเราเปรียบเทียบเนี่ยเนื้อดินเผานะครับ งดงามนะครับเพื่อนๆ จุดตำหนิที่เราพึงสังเกตนะครับสำคัญเลยคือขมับทั้งสองข้างนะครับจะต้องยุบเข้าไป ด้านในนะครับ ยุบเข้าไปด้านในเกศนี้จะต้องเหมือนดอกบัวตูมแหลมจุดซุ้มประภาคารลักษณะพระพักตร์เป็นวงรีหน้าอกนี่เหมือนหัวช้างนะครับเป็นลักษณะปางมารวิชัยนะครับ ครูบาอาจารย์บางท่านก็บอกนะครับเพื่อนๆแนะนำให้ดูดู กลมๆตรง ขาที่ท่านนั่งสมาธิตรงนี้นะครับเหมือน เหมือนตราสัญลักษณ์รถรถเบนซ์นะครับเพื่อนๆครูบาอาจารย์บางท่านก็แนะนำถึงขนาดนั้นนะครับท่านสังเกตขนาดนั้นนะครับ เพื่อนๆดูลักษณะตรานะครับตรงนี้นะครับนี่กลม ลักษณะเป็น แฉกนะครับเหมือนรถเบนซ์นะครับนี่เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับนี่เหมือนไหมครับเนี่ย เพื่อนๆดูในตำราได้เลยนะครับ แต่พ่อใหญ่มหาก็ไม่ได้สังเกตนะครับแต่พอไปศึกษาเพิ่มเติมในตำราที่ท่านเขียนแล้วก็มาดูพระก็มีลักษณะส่วนคล้ายคลึงนะครับ เห็นนะครับตรงนี้นะครับเป็นลักษณะสัญลักษณ์ของรถเบนซ์นะครับ รถยี่ห้อดังเลยทีเดียว แต่ก็นั่นแหละครับก็เป็นแล้วแต่ว่าใครจะสังเกตเฝ้ามองจุดไหน ส่วนเนื้อหาสาระแท้ๆก็ต้องเป็น พระ พระแท้นะครับพระแท้เราลองสัมผัสด้วยแม่เหล็กดูนะครับเพื่อนๆด้วยความเคารพนะครับ แม่เหล็กแรงสูงดูนะครับว่าท่านมี มีแร่เหล็กมีแร่เหล็กไหลเหล็กไหลเงินยวงเหล็กน้ำพีเพชรหน้าช่าง เหล็กไหลเมืองบางบทหรือว่าเหล็กไหลจาก เรียกว่าข้าวตอกพระร่วงหรือเปล่านะครับด้วยความเคารพนะครับเรามา ศึกษาไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆ ถ้าถ้าท่านมีแร่ จริงก็ต้องดูดแม่เหล็กแรงสูงดูนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ มหัศจรรย์นะครับ มหัศจรรย์นะครับเพื่อนๆนี่แสดงว่าท่านท่านมีมีแร่เหล็กจริงๆนะครับแร่เหล็กไหลจริงๆนะครับ หรือท่านจะมักจะเรียกรวมว่าเป็น เป็นแร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับ เรียกรวมๆนะครับเรียกว่าแร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับดูอีกรอบนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเพื่อนๆอย่างนี้ก็ทำให้เราได้สบายใจนะครับในการศึกษาสะสมนะครับเพื่อนๆนะ เราศึกษายังไงแล้วก็สะสมตามนั้นนะครับ ด้วยความเคารพนะครับ สวยไหมครับเพื่อนๆสวยนะครับนี่ ขอให้เพื่อนทุกท่านโชคดีมีชัยปลอดภัยจากโควิดนะครับขอบคุณครับ